Oh God. Yes, ขอตั้งหลักก่อนแท็กซี่มาลุมมากตัวนี้เพื่อนเราต้องเช็คราคาแกร็บก่อนนะราคาแกร็บนะที่นี่มีตุกๆก,กับโมอเตอร์ไซค์ด้วยราคาเท่านี้นะฮะ,ะเดี๋ยวที่นี่ผมจะลองถามนะโ,มโ,มโ,มโรงแรมเรา how much a s tello belo m a n d a l i this หืมภาษาเช เอามามาเล่าหรเลนาเลงฮะมอนองเสียโนโนเจนสันแกร็บบายสชีะอยู่ทุกทุกออแท็กซี่เย้เุกกุกุกอ่ะมีเไอโก้คนละทอาไม่เปรยเราเรียกแกร็บนี้คือมันไม่มีคนรับนะเพื่อนเพื่อน้อยเอนดีกัสโซเล่แปรี่เอ็เส่มเตอร์บไอโก้ ันไม่มี่น่น่่ n โอเคดโอเคาก็ได้ราคาเจ00นะผมลองเรียกแก๊ปในโทรศัพท์แล้วไม่มีคนรับอ่ะเพื่อนเก็เลยอ่ะไปกับเขาแล้วกันเขทะเลาะเยี่งลูกค้ากันหรอ มัสชิมัสชิ8000บาทดิเท่ไปเลยกว่า5000กว่าเท่ไปอ่ะอุเร่ไปมามาไปได้แล้วบ้า54 94ดิพี่เด่ดีว่ะแถวแพลนยังลูกค้าก่อนเออเนี่ยใต้เท่ราหมดกว่างาเลยไม่อ่ะเลย28 90ดิไปยังลูกค้ากันน่ะยังว่ะ มาเมืองนี้ก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นตุกๆนะครับผมต่างจากเมืองย่างกุ้งเนาะที่ไม่มีตุกๆไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยมีแค่รถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นการจราจรมันก็เลยจะติดขัดเพราะว่าคนที่แบบมีตังค์หน่เขาก็จะซื้อรถยนต์ไปใช้ขับเนาะตอนนี้มาถึงแล้วนะ มอเตอร์ไซค์คือหลงทางจ้านางหลงทางพาขับอ้อมผมจะบอกทางหลายรอบแล้วนะแกก็ไม่ฟังอ่ะโอเคโอเคขอบคุณฮะเลสเลสเอรเลสเอร์เจ็บเบ Can you translate You speak English <Okay. Cool. S 1> มันเก้จะของเงินเพิ่มไหมเปล่า No I told him the way but he just go around like this Yeah, seven thousand in the bus station. We already deal the price. I show him the map. I show him the map, but he ride like this. No, seven thousand. Yeah. Okay, just bad. He try to cheat me. I tell him the way, but he just ride around. So it take him thirty minutes. Yeah. อ่าทุกทป่าโอเค3 p m to 11โอเคเชิญโอเค thank you สตอนนี้บรรยากาศตอน6กโมงครึ่งนะฮะซอยตรงเนี้ยตึกอะไรมึนมาก แล้วอีกอย่างหนึง่งสําหรับคนที่จะมาเที่ยวประเทศนี้นะฮะต้องยอมรับกับการที่แบบไฟดับบ่อยๆได้นะฮะเพิ่ง6โมงครึ่งเองนะเนี่ยผมก็ว่าจะพาเพืเ่อนๆไปดูน้าพุบริเวณหน้าพระราชวังมันเดเลนะฮะพอดีว่านั่งรถมาเมื่อกี้เราเห็นเป็นน้ําพุโชว์น้ําพุอะ่ะเลยไปดูกันแล้วก็ไปหาร้านบาร์นั่งกินข้าวกินเบียร์ฮะเหนื่อยมากเลยนั่งรถ10ชั่วโมงอะ่ะนี่ฮะ บริเวณข้างหน้าผมตรงนู้นเป็นกำแพงเนะี่ยอันนี้คือพระราชวังมันดาเล่นะมีทางม้าลายแล้วก็ไฟสัญจรสำหรับคนเดินเท้านะก็โอเคดีอยู่ก็ที่นี่มอเตอร์ไซค์ขับเต็มถนนเลยนะครั้งนี้เป็นครั้งที่2สําหรับการมาเยือนมันดาเลของผมนะครั้งแรกอย่างที่บอกว่าตอน3ปีที่แล้วฮะปี2019เสียดายที่ว่าเขาให้ฟรีวีซ่าคนไทยแค่14วันเนาะมัน มันน้อยไปอ่ะ14วันอะอย่างต่ำหนเดือนนะถึงจะแบบเดินทางได้ครบฮะแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้มันมันไม่ปกติเพราะฉะนั้นการเดินทางมันไม่ฟรีผมคิดว่าผมจะต้องได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกแน่นอนฮะรถไฟก็ไม่ได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็เช่าขับไม่ได้นะมาปีนู่นยังไม่มีเลยนะฮะน้ำพุแบบนี้นะ<ป>แล้วตอนนั้นเขาก็ยังไม่พัฒนาอะไรตรงนี้เลย<ป>ว้าวตอนนี้ทำเป็นสวนสาธารณะให้คนมากลังกายนะฮะ ก็เวลข้ามทูมันเดลเลยเพื่อนเพื <l acht> ่อวันแรกเราก็มาถึงเย็นไปหน่อยนะมาดูน้ำพุแ <l acht> ล้วกันฮ <l acht> ะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีไม่กี่คนไม่เห็นเลยส่วนมากจะเป็นคนท้องถิ่นครับผมโอ้คนเยอะมากเลย เพลงก็เพอดีนะโหบรรยากาศมันได้เดินตรงออกมานะเจอร้านนี่ฮะร้านบาร์ร้านอาหารเลยนะคนเยอะมากชื่อร้านเจเจมีดนตรีสดด้วยเพื่อนๆไปเดี๋ยวพาเปิดประสบการณ์ร้านที่นี่นะฮะฮ e ล l o one person <Huh? S 2> one person can I sit In, in, yeah, in, yeah. Thank you. Oh, oh. No English, huh? No English. No English. I don't know about Myanmar. You have picture. Pictures. Picture. Yeah. แกนหเก่นหบฟนีส่วนฮอกโอเคลองกินแล้วกันนีกุ้งด้วยว้าว wow. How much นี s สันบล่าวเฮียรองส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 อง้อ o สอ o สองสอ o n องสอออ นิกเกิสองพันเก้าสองพตกแก้วเท่าไหร่วะเงินไทยเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะแก้วละ48บาทไหนิเกิลแก้วละ48บาทนะเป็นคาปเปียนะอยู่ในร้านอาหารตี่นี้ฮะที่ไทยหายากนะ,ะาราคาเนี้ยเพื่อน ใหญ่มากเพื่อนๆแล้วก็เต็มหมดทุกโต๊ะแล้วอ่ะโชคดีมากที่เรามาแล้วแบบมีโต๊ะว่างโต๊ะนี้พอดีอ่ะคนโตรเยอะคนก็ก็ออกมาแฮงเอา์ดื่มกินกันปกติฮะอยากวัหนึ่งแก้วผ่านไปไม่น่าเชื่อว่าจะมีดนตีสดด้วยนะ ลองพอด้วยเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะทำไม่ออกนะฮะเราก็มาเอ็นจอยกับการดื่มเบียร์ลวกัน <S <S เดี๋ยวเรากินเสร็จแดีวเราต้องให้ติปตหนักๆสะละประทับใจอ่ะเขาไม่ได้ย่างแล้วแบบเสิร์ฟเป็นไม้ให้เรานะเขาจะหั่นมให้เราแบบนี้ฮะอันนี้คือหมูสามยันผมสั่งไปสองไม้พวกกินไปสองไม้นะฮะแล้วก็กุ้งน่ากินอ่ะ มาากกิแล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำซุปอันนี้จะเป็นเม็ดถัวเขาให้มาแก้มกับเบียคือตอนมาเมื่อ3ปีก่อนอ่ะมันไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะคะเพื่อนร้านอาหารสไตล์เนี้ยไม่มีเลยตดนตีส่วก็ไม่มีแต่กลับมาอีกครั้งนึงอะทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะย่างเกลียๆไม่ไหมแบบนี้อร่อย น้ำจิ้มไม่ไม่ถึงกับแซ่บมากนะฮะแต่แบบได้ความเผ็ดนิดๆอยู่นะนี่คือความสุขๆๆๆ ใครบอกว่ามาเที่ยวเมียนมาแล้วจะกลัวลับบากโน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 เบียร์เนี่ยต้องมาเยือนที่นี่ให้ได้สักครั้งอนาคตข้างหน้าผมไม่รู้นะอาจจะจัดทัวร์พาเพื่อนๆมากินเบียร์สามวันสับคืนแบบเนี้ยทัวแคนเบอรเรียทัวเมียนมานะฮะเพราะว่าเบียร์ถูกจริงมากินให้หนับใจเลยเพื่อนๆ <laughs> <laughs> ไนนิเกน48บาท <c oughs> ตอนนี้กลึ่มๆแล้วครับพเพื่อนๆกินเบียร์ไป4ี่แก้วนะตอนแรกงบเราคิดว่าจะกินทั้งหมด5แกลล้วนะฮะแต่คิดว่าไม่ไหวอะ่ะมึนมากแล้วผมจะเดินกลับทางเดิมนะ มันสว่างดีฮะแล้ว,วตอนนี้มันเพิ่งสองทุ่มครึ่งฮะยังไม่เปี่ยวมากก็ใครที่มาเที่ยวแบบนี้ดูแลตัวเองนะใครที่สายดื่มไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าถนนตอนนี้สว่างมากเพื่อนผมเดินกลับได้ประมาณ2องกิโลสกิโลกว่าจะถึงโรงแรมสั่งเมาพอดีทางเดินกับผมเงียบมากเพิ่งสองทุ่มเองนะเนี่ยเมื่อกี้ที่เราเดินผ่าน ยังแบบคนแน่นอยู่ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วกลับบ้านกันหมดลวดูข้างหลังเส้นนี้คือมีแค่ผมคนเดียวที่เดินเนี่ยก็เลือกเส้นทางที่คิดว่าปลอดภัยสําหรับตัวเองที่สุดเพราะว่ามันมีไฟสองสว่างแล้วก็ติดถนนใหญ่แบบนี้ฮะเนี่ยยังมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา,านะที่ย่างกุ้งสองทุ่มครึ่งยังคึกคักอยู่นะฮะแต่ว่าที่เมืองมันดาเลเนี่ย คนเข้าบ้านกันหมดแล้วเพื่อนๆจริงๆเคอร์ฟิลมันตั้งเที่ยงคืนนะอืมเงียบมากวังเวงกันนะเนี่ยดูดิกิดนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เวลา8โมงครึ่งเมื่อคืนเราจัดเต็มมากสีแก้วครับ <c oughs> เดี๋ยวเช้านี้พามา <c oughs> ดูวิวบนลูฟท์ท็อปของ ตึกอะไรก็เยอะฮะแต่ว่าเป็นตึกที่ไม่ค่อยสูงนะเนี่ยเป็นแบบอาคารบ้านเรือนของคนอยู่มากกว่านะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์นะฮะผมก็มีคอนโดอยู่ด้วยนะเมืองเนี้ย แต่ว่าตึกเป็นแบบพวกบิสเนสอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะครับผมไม่ใช่เมืองเศรษฐกิจเนาะโอ้ตอนเช้าถนนรถไม่ติดอ่ะที่นี่เดรดกน Good morning Can I have breakfast Yeah What do you have Okay Only one menu Yeah Okay อ r ร์ g รนจ์สนี่ราคาแรงๆสองร0กว่าบาทนะฮะมีเบรก f a s ์ด้วยนะคุ้มนะราคานี้แล้วก็แบบรวมอาหารเช้าด้วยนเพื่อนก็สามารถเซฟเบรก fast เราไปมื้อหนึ่งได้ฮะ รสชาติเหมือนกันกับบ้านเราเลยเพื่อนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้นะตอนนี้นะครับผมซิมการ์ดที่เราใช้อะโทรศัพท์เราจะไม่สามารถเล่น Instagram เล่น Facebook ได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลเขาบล็อกไว้อยู่นะแต่ว่าถ้าเชื่อม Wi-Fi ในโรงแรมเนี่ยเราจะยังเล่น Facebook เล่น Instagram ได้เหมือนปกนตินะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสครึ่งนะฮะเพื่อนๆแดดโคตรร้อน คือผมหลังจากกินอาหารเช้าเสร็จก็ขึ้นมานอนต่อแห้งมากแห้งมากเดี๋ยวผมจะออกไปตัดผมนะตอนมบ่ายนี่อันนี้ทานาคาซื้อมาจากร้าน City Express รนะฮะกระปุกละสามพันจากเดี๋ยวเราจะทาหน้าทาแก้มให้เป็นหนุ่มเมียนมากนิดๆก่อนนะฮะนี่อนน้ำนิดๆนะผม แต้แมๆแต้มแบบนี้นะเห็นก็จะขึ้นแบบนี้ <The air> เดี๋ยวเราเดินหาร้านตลผมอนะต้องรีบทำเวลาเพราะว่าตอน4โมงเนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องนั่งตุกๆไปที่คูเบงบริดจ์ละเพื่อที่จะไปรอดูพระอาทิตย์ตกนะฮะซันเซ็ตประมาณ5โมงครึ่งอนะที่เนี่ยเพราะมันเข้า,าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะ <The air> ถนนอะไร <The air> ในเมืองเนี้ยกว้างขวางเนาะดูดิสะอาดด้วยฮะไม่มีขยะเลยเอะดูดิ ดูสะอาดสะอ้านดูเห็นเครื่องปั่นไฟไหมสีเหลืองๆเนี่ยถ้าบ้านรวยๆหน่อยนะฮะก็จะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างหน้าบ้านแบบเนี้ยทุกที่เลยนะดูนี่กเพราะไฟดับบ่อยมากเพื่อนๆวันหนึ่งดับประมาณ3ามสีรอบได้เนี่ยครเครื่องเหลืองๆนั่นคือเครื่องปั่นไฟนะผมเดินมาไกลมากเลยอะเพิ่งเห็นร้านนี่ร้านั e l ห o Hair Cut เ yeah. ย้ะ How much 3,000่ไ0 0 0่2,000 n ม่ o k เคโอเคอ very few hair cut s h o p e r อ h ฉ w น show ให้คุณดูรูปาอเี่สิโอ i คใช่โอเคโอเคอะ very hard อ very hard อุตส่าห์เอาผมมายาวๆเพื่อที่จะได้มาตัดที่ประเทศนี้นะ ไปประเทศไหนก็อยากจะลองช่างปีนมือประเทศน,นั้นนะเพื่อนราคา3,000บนะาทเนี่ยก็ค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะผมมา

ได้อ,อยู่นะตัดผมที่เมียนมาเพื่อนก็ไปประเทศไหนก็อยากจะลองฝีมือของช่างประเทศนั้นๆน,น,นะฮะแต่ว่ามาครั้งนี้แล้วทาให้ผมคิดถึงการตัดผมที่ประเทศอินเดียม,มากๆเลยคือราคาถูกแล้วก็มีนวดหัวด้วยที่มุมใบที่ผมตัดอะ่ะประมาณ20บาทแถมนวดหัวประมาณ5นาทีแต่ว่าที่ไทยที่เมียนมาก็ไม่มีนวดหัวนะฮะแต่ก็โอเคนะช่างเขาตัดได้ดีอยู่อืม เดี๋ยวจะเดินกลับไปเรียกแกร็บบริเวณหน้าโรงแรมนะเพราะตอนนี้ผมเดินออกมาไกลจากโรงแรมมากๆเลยน่าจะแพงฮะถ้าเรียกจากตรงเนี้เขาบอกว่าสะพานตรงนี้เป็นสะพานไม้สัตว์ที่ยาวที่สุดในโลกนะฮะเพื่อนๆชอบการแต่งตัวเขาอะชอบมากๆเลยดูมีสเสน่ห์ดีแก้วละ19บาท 呵呵。